ใจกลางเมืองนครราชสีมา ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเท่าไหร่นัก มีพื้นที่สร้างสรรค์ผสานวัฒนธรรมเก่าแก่ ด้วยการถอดแบบตัวอาคารเรือนโบราณ ร่วมกับการจัดสรรพื้นที่ใช้สอยอย่างสร้างสรรค์ ช่วยสร้างเสน่ห์ได้อย่างลงตัว ในนามเรือนโคราชเฉลิมวัฒนาค่ะ เรือนโคราชเฉลิมวัฒนา ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนิน เยื้องอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี บนพื้นที่ซึ่งเดิมเคยเป็นโรงหนังเฉลิมวัฒนา โรงหนังที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของเมือง คำว่าเฉลิมวัฒนา มาจากชื่อของบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินโดยใช้ชื่อเดิมของท่านและราชทินานามค่ะ ซึ่งโครงสร้างสถานที่นี้เป็นการจำลองเรือนพ่อคง ซึ่งเป็นเรือนโคราชดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วน ภายในจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ ที่สะท้อนวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวโคราช ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทำการเกษตร เครื่องมือจับปลา อุปกรณ์ทำอาหาร ทั้งนี้ยังมีห้องอเนกประสงค์สำหรับจัดแสดงงานศิลปะหมุนเวียน ที่สะท้อนความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมอีสานอีกด้วยค่ะ ลานวัฒนธรรมกลางแจ้ง ที่สามารถจัดแสดงงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โซนเครื่องปั้นด่านเกวียนที่จัดแสดงเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนหลากหลายรูปแบบ ทั้งในรูปแบบดั้งเดิมที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก และรูปแบบร่วมสมัยที่นำกลับมาวิธีการผลิตดินเผาด่านเกวียนมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ตกแต่งค่ะ ซึ่งในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จังหวัดนครราชสีมา ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Thailand Biennale Korat สองพันยี่สิบเอ็ด เรือนโคราชเฉลิมวัฒนา จึงเป็นอีกสถานที่ที่ไม่ควรพลาดมาเช็คอิน หลังกราบย่าโมแล้ว มานั่งพักใต้ร่มไม้ เดินชมเรือนโคราชที่เรือนโคราชเฉลิมวัฒนากันนะคะ